ไม่มีใครช่วยได้หรอกเพราะว่าเราใช้กิจกรรมสามปอหนึ่งปิดฝาโอ่งฝาภาชนะใส่น้ำสองเปลี่ยนน้ำทุกๆเจ็ดวันสามปล่อยปลากินลูกน้ำใส่ทรายอะเบตแค่สามปอนี่ก็ไม่มีลูกน้ำไม่มีลูกน้ำก็ไม่มียุงลายไม่มียุงลายก็ไม่มีโรคไข้เลือดออกพวกยุงสาวๆทั้งหลายจงอย่าได้ริทำโดยเฉพาะการกัดเด็กๆและกัดพวกเราเดี๋ยวอย่าหาว่าเราไม่เตือน
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์
ไม่มีใครช่วยได้หรอกเพราะว่าเราใช้กิจกรรมสามปอหนึ่งปิดฝาโอ่งฝาภาชนะใส่น้ำสองเปลี่ยนน้ำทุกๆเจ็ดวันสามปล่อยปลากินลูกน้ำใส่ทรายอะเบตแค่สามปอนี่ก็ไม่มีลูกน้ำไม่มีลูกน้ำก็ไม่มียุงลายไม่มียุงลายก็ไม่มีโรคไข้เลือดออกพวกยุงสาวๆทั้งหลายจงอย่าได้ริทำโดยเฉพาะการกัดเด็กๆและกัดพวกเราเดี๋ยวอย่าหาว่าเราไม่เตือน
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์
ไม่มีใครช่วยได้หรอกเพราะว่าเราใช้กิจกรรมสามปอหนึ่งปิดฝาโอ่งฝาภาชนะใส่น้ำสองเปลี่ยนน้ำทุกๆเจ็ดวันสามปล่อยปลากินลูกน้ำใส่ทรายอะเบตแค่สามปอนี่ก็ไม่มีลูกน้ำไม่มีลูกน้ำก็ไม่มียุงลายไม่มียุงลายก็ไม่มีโรคไข้เลือดออกพวกยุงสาวๆทั้งหลายจงอย่าได้ริทำโดยเฉพาะการกัดเด็กๆและกัดพวกเราเดี๋ยวอย่าหาว่าเราไม่เตือน
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์
<laughs> ไม่มีใครช่วยได้หรอก เพราะว่าเราใช้กิจกรรมสามปอหนึ่งปิดฝาโอ่งฝาภาชนะใส่น้ำสองเปลี่ยนน้ำทุกๆเจ็ดวันสามปล่อยปลากินลูกน้ำใส่ทรายอะเบตแค่สามปอนี่ก็ไม่มีลูกน้ำไม่มีลูกน้ำก็ไม่มียุงลาย ไม่มียุงลายก็ไม่มีโรคไข้เลือดออก พวกยุงสาวๆทั้งหลาย จงอย่าได้ริทำโดยเฉพาะการกัดเด็กๆ และกัดพวกเรา เดี๋ยวอย่าหาว่าเราไม่เตือน
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์
<laughs> ไม่มีใครช่วยได้หรอก เพราะว่าเราใช้กิจกรรมสามปอหนึ่งปิดฝาโอ่งฝาภาชนะใส่น้ำสองเปลี่ยนน้ำทุกๆเจ็ดวันสามปล่อยปลากินลูกน้ำใส่ทรายอะเบตแค่สามปอนี่ก็ไม่มีลูกน้ำไม่มีลูกน้ำก็ไม่มียุงลาย ไม่มียุงลายก็ไม่มี